สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ IT มีสาระช่องรายการที่ลงแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย เหมือนกับที่ทุกท่านเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ ไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันถึง2 3 4 ประเด็นกันเลยทีเดียวนะครับผมข่าวแรกก็จะเป็นในเรื่องของการแจกเงินเด็ก ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมจะมีการจ่ายให้ทุกวันที่ 10 และเดือนนี้นะครับจะมีการจ่ายให้ในวันที่ 8 และนะครับผมมีการเลื่อนกำหนดจ่ายออกมา ซึ่งตอนแรกยังไม่ทราบว่าจะจ่ายวันไหน วันนี้นะครับผมมีข่าวดีในเรื่องของการจ่ายเงินเด็กแล้วนะครับ ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ออกมาประกาศเป็นที่แน่นอนแล้วว่า เงินเด็กที่จริงๆแล้วต้องได้วันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานั้น สรุปแล้วนะครับจะมีการจ่ายให้ในวันที่ 18 กันยายนนี้แทนแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆท่านเลยนะครับ ต่างกังวลและสับสนว่าอ้าวแล้วถ้าเลื่อนการจ่ายจะมีการจ่ายให้อีกทีวันไหนเมื่อไหร่ ข่าวดีวันนี้ก็คือจะมีการจ่ายให้ในวันที่ 18 กันยายนนี้อย่างแน่นอน ท่านสามารถนำสมุดบัญชีเงินฝากหรือบัตร ATM ที่ท่านมีอยู่ไปเบิกถอนเงินได้ในวันที่ 18 กันยายนนะครับ ซึ่งจะได้คนละ 600 บาทสำหรับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนผ่านอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วนะครับ ในส่วนของกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ติดต่อลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดกันได้เลยครับ แล้วนี่ก็เป็นข่าวดีแรกนะครับ ที่ผม มานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้ ต่อไปครับข่าวเงิน 10,000 ดิจิตอลสรุปให้ผ่านช่องทางไหน มีหลายข่าวทำให้ทุกท่านสับสนและงงงวย บ้างก็ออกข่าวกันมาว่าจะให้ผ่านช่องทางนั้น บ้างก็ออกข่าวกันมาว่าจะให้ผ่านช่องทางนี้ และจะเริ่มใช้ได้วันไหน และนะครับมีหลายคนเลยเจอกระแสข่าวปลอมว่าจะมีการจ่ายแบบทยอยให้ ซึ่งประเด็นนี้นะครับ หน่วยงานหรือคนที่เกี่ยวข้องก็ได้ออกมาบอกอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมในเรื่องนี้ นั่นก็คือนายเศรษฐาทวีสิน วันก่อนนี้นะครับนายเศรษฐาทวีสินก็คือนายกรัฐมนตรีของเราณปัจจุบันนี้นะครับ ได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้นะครับ จะมีการจ่ายให้ทีเดียวครั้งเดียวเลยครับ ไม่มีการทยอยจ่ายให้แบบทีละพัน 2,000 5,000 อะไรแบบนั้นไม่มีนะครับผมให้ทีเดียวครั้งเดียว อย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอมที่ตอนนี้แพร่สะพัดออกมากันอย่างมากมายนะครับ จากข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับผม และนะครับผม การใช้เงินจะเริ่มใช้ได้นะครับภายในปีหน้าเริ่มตั้งแต่ประมาณนะครับประมาณกุมภาพันธ์นะครับย้ำว่าประมาณกุมภาพันธ์ซึ่งอาจจะมีแตกต่างออกจากนี้บ้างก็ได้เพราะว่ามันจะต้องมีในส่วนของการตกลงเจรจากับหน่วยงานต่างๆและรวมไปถึงในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยซึ่งเบื้องต้นนะครับได้กำหนดไว้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งข่าวปลอมก่อนหน้านี้บอกว่าจะจ่ายเดือนมกราคมอันนี้ไม่จริงนะครับเขาเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมและสำหรับรายละเอียดนะครับผมขอสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือการจ่ายเงินนั้นนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับผมก็จะเป็นนะครับบุคคลที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปย้ำนะครับบุคคลที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนได้ทุกคนเลยนะครับผม 16 ปีขึ้นไปและ ต่อไปจะอายุเท่าไหร่ก็ได้หมดนะครับแต่ว่าเบื้องต้น 16 นะครับผม สำหรับการลงทะเบียนถามว่าต้องลงทะเบียนไหมไม่ต้องลงทะเบียนครับได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติและถามว่าเงินจะ ใช้ได้ที่ไหนบ้างตามที่รัฐบาลได้กำหนด เงื่อนไขเบื้องต้นที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือได้แจ้งออกมาว่าจะมีการ ให้ใช้ในระยะ 4 กิโลเมตรจากที่อยู่ ตามบัตรประชาชนนะครับหรือทะเบียนบ้านนั่นเองนะครับผมส่วนเงินนะครับที่ได้มาแล้ว 10,000 บาทจะสามารถใช้ได้ภายใน 6 เดือนนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิน 6 เดือนก็คือ จะถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับผมเหมือนกับโครงการอื่นๆและในส่วนประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่ง จะจ่ายเงินให้ผ่านช่องทางไหนตรงนี้นะครับ ก็จะมีกระแสข่าวปลอมกระแสข่าวปล่อยออกมากันทำให้หลายท่านเนี่ยขับสนวุ่นวายบ้างก็บอกจะจ่ายผ่านทางนู้นบ้างก็จ่ายจะบอกบ้างก็บอกจะจ่ายผ่านทางนี้ซึ่งตอนนี้นะครับผมขอบอกก่อนว่ายังไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะจ่ายผ่านช่องทางไหนฟังดีๆนะครับยังไม่ได้กำหนดเลยนะครับว่าจะจ่ายผ่านช่องทางไหนซึ่ง อาจจะมีหลายข่าวหลายสำนักออกมาบอกว่าจ่ายผ่านทางบล็อกเชนหรืออาจจะมีหลายข่าวหลายสำนักออกมาบอกว่าผ่านแอปเป๋าตังซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้กำหนดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อข่าวลือข่าวปลอมนะครับผมต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหารือและประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับที่แน่ๆมันจะแบ่งออกเป็น2ประเด็นประเด็นที่1คือถ้า คนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ รัฐให้ท่านนำบัตรประชาชนไปยื่นนะครับอาจจะเป็นธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ประมาณนี้ ลงทะเบียนเพื่อรับเงินคำว่าลงทะเบียนในที่นี้หมายถึงว่าลงทะเบียนเพื่อรับเงินนะครับไม่ได้หมายถึงว่าท่านไม่ได้สิทธิ์นะสิทธิ์ท่านได้อยู่แล้วแต่ลงทะเบียนเพื่อรับเงินโดยเขาจะมี QR code barcode ให้ท่านมาเพื่อชำระเงินนั่นเองอีกทีหนึ่งนะครับผมคู่กับบัตรประชาชนอันนี้คือสำหรับคนไม่มีมือถือแต่สำหรับคนมีมือถือแล้วนะครับผมก็ อาจจะเป็นนะครับ แอปใดแอปหนึ่งนะครับที่สามารถติดตั้งบนมือถือได้และให้จ่ายผ่านแอปนั้นแต่ยังไม่ได้บอกนะครับว่าผ่านแอปไหนอย่าไปหลงเชื่อข่าวที่ออกมากันตอนนี้นะครับว่าจะผ่านแอปนั้นจะผ่านแอปนี้ยังไม่มีกำหนดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทสรุปว่าให้ผ่านช่องทางไหนนะครับและ มีหลายข่าวทำให้สับสนว่าเริ่มใช้วันไหนบ้างแหละผ่านช่องทางนั้นบ้างแหละช่องทางนี้บ้างแหละอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับที่ผมได้ประมวลเหตุผลและข้อมูลที่ เรียกว่าเอาข้อมูลจริงนะครับผมไม่ใช่ว่าเดาเองนะครับคิดเองนะครับแบบ ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมยังไงก็กดติดตาม IT มีสาระกดกระดิ่งการแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ ต่อไปนะครับ20 กันยายนนี้นะครับสำหรับกลุ่มบัตรคนจนนะครับ รัฐจะมีการแจกเงินให้นะครับอีก200 บาทนะครับถามว่า200 บาทได้ทุกคนเลยหรือเปล่า สำหรับเงินที่จะมีการแจกให้นะครับในวันที่20 กันยายนนี้คนละ200 บาทนั้นจะได้เฉพาะกลุ่มเดียวครับกลุ่มคนที่มีบัตรคนจนและเป็นผู้พิการเท่านั้นครับผมย้ำนะครับกลุ่มที่มีบัตรคนจนและเป็นผู้พิการเท่านั้นครับโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับผมทุกคนคงจะมีกันอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องตกใจเนาะถ้าใครที่มีบัตรคนจนนะครับและเคยได้สิทธิ์แล้วตั้งแต่เมษายนก็จะเข้าให้ปกติเลยครับแต่ส่วนกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่กลุ่ม ผู้พิการนะครับวันที่20ก็จะไม่มีการโอนเงินให้แต่อย่างใดนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ